นอละน้อย เอา
ห้า
เฮ้ย กูบอกคำๆได้แล้วไง ได้แล้ว นอละนอละนอละน้อยละนอละนอละนอละน้อย เอา
ให้
เอา
เฉียบเฉียบ
เชียบเออเออเออเอยมาวันนี้แล้วลุงจะว่าเพลงเรือเกือน้องน้องจุฬาและมหิดลเขาจะเบื่อ แล้วว่าให้ว่ามันไม่ทัน สมัยไม่ร้องรำไม่ทำท่า ออกมานั่งกูเก่งเกินไปปะเนี่ย มานั่งเก๊กหน้าฉันเชยเชยนี่แหละมันเป็นของเก่านี่ละมันเป็น
เก่ากลับมาเป็นของแก่
ของแก่ก็มีมาแต
แต่
่
ลา
เออปรบมือปรบมือนี่ยุคจังหวะนะโบราณ ยามเมื่อออกพรรษาแล้วพาเกิรา จากสิ้นเขาก็ทอด
กฐิน
ตื่นเต้นแล้ว
กฐินเลย มั่นใจมาก เอาเอาตอบเป็นภาษาเพลงกฐินแย่ไม่ใช่กฐินไม่เอากฐินแย่มันเป็นภาษาเพลงกฐิน ยุคนั้น อะไรวะ ไปถึงอะไรวะละนอละนอเพลงเรือเชื่อชัดแล้วตามประวัติ เคยมีที่พระนคร นครนะฮะนครแล้วนครศรีธรรมราชโอ้ไม่ใช่นครอะไรครับ เพลงตำนานเพลงเรือมาจากจังหวัดนครพระนครศรี
อยุธยา
อ่ายุทธยาบรรพบุรุษ ยุคนั้นทะลองกันเป็นอาจิน ในงานพิธีและทอดกฐินผ้า
เปล่า
เออแล้วรุ่นหลังทั้งหมดจึงได้จอดจำมา ยุคนั้นท่านร้องกันริมท้อง
ทะเล
ทะเล
แม่น้ำ
ทะเลท้องทะเลท้องทะเลท้องอะไรท้องอะไร
ได้ไง.